เมียทนายตั้มโพสต์ถึงลุงพลเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนภรรยาของทนายตั้มทนายความชื่อดังโพสต์ลงในเพจกลุ่มของทนายตั้มสอแววว่าจะแยกทางกับลุงพลหลังลงไปช่วยทำคดีให้โดยโพสต์ระบุว่าเอาจริงๆทุกปีวันเกิดสามีจะให้ความสำคัญกับเราจะอยู่ด้วยกินข้าวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาเสมอเรียกว่าทุกปีตลอด 20 กว่าปีที่คบกันมาเลยดีกว่าไม่เคยขาดสักปีมาปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้นัดคดีได้ยากวันนัดจึงตรงกับวันเกิดเราเราอยู่ด้วยพอสามีหันมาถามว่าได้ไหมเราพยักหน้าเพราะเรารู้ว่าสำหรับทนายตั้มงานสำคัญที่สุดเราเข้าใจได้เราต้องเสียสละปล่อยให้สามีไปทำงานแต่ในใจลึกๆก็มีนิดนึงว่าปีนี้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะอันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่สิ่งที่จะพูดคือทนายตั้มเนี่ยทำงานด้วยใจนะใจเป็นหลักเขาเป็นคนชัดเจนงานไหนเราทำเรารับผิดชอบเต็มที่แม้จะได้เงินไม่ได้เงินอันไหนเป็นงานช่วยก็คืองานช่วยทนายตั้มเข้ามาในคดีลุงพลเรียกว่าลุงพลกำลังขาลงแล้วนะตอนช่วงดังๆพีคๆเราไม่เคยเข้ามาเลยและการเข้ามาตรงนี้ลุงพลเป็นคนขอความช่วยเหลือมาเองด้วยนะเราเข้ามาช่วงที่แกเริ่มไม่ดีกระแสไม่ดีแล้วนะการที่เราเข้ามาช่วยก็เหมือนปกป้องลุงพลแล้วนะช่วยเรียกหาช่วยพิสูจน์หาความยุติธรรมให้ต้องเดินทางไกลมากๆทุกครั้งต้องไปขึ้นเขาต้องฝากกระแสลบโดนด่าไปด้วยซึ่งทนายตั้มไม่เคยท้อก็เดินหน้าทำหน้าที่ทนายตัวเองไปแต่ถ้าใจมันได้ว่าทางลุงพลเต็มที่กับเราปกป้องทนายตั้มจากมลพิษทางโซเชียลบ้างน่าจะเป็นการดีนะไม่ใช่ว่ามีคำถามไม่รู้จบเกี่ยวกับว่าทนายตั้มได้เงินทำคดีนี้เยอะเพราะน่าจะดูจากความทุ่มเทของทนายอะนะก็ปล่อยให้เขาพูดเขาว่าเขามีคำถามคาใจทั้งที่ลุงกับป้ารู้ดีที่สุดว่าให้หรือไม่ให้เงินเรามาทำให้เรื่องเงินมาเป็นประเด็นสำคัญว่าการที่ทนายลงมาช่วยป้ากับลุงด้วยใจเนี่ยนะพอคนถามลุงจะตอบไม่ได้และก็พูดอะไรจับใจความสำคัญไม่ได้เลยแต่มีบอกนะทุกอย่างในโลกต้องใช้เงินทั้งนั้นแหละกำกำกวมกวมงงใช่ค่ะไปทำคดีทุกครั้งขับรถไปเติมน้ำมันค่ะใช้ใจไปขอเขาเติมน้ำมันก็ไม่ได้แต่เราก็ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้เลยค่ะเนี่ยงงไปหมดแล้วลุงโยนให้คนมาถามทนายตั้มเองบอกว่าตามที่ทนายตั้มตอบอย่ามาถามผมอ้าวเรื่องแบบนี้ให้เราตอบทางเดียวได้ยังไงล่ะนี่คือคำตอบคือก็งงเป็นเราก็คิดว่าให้เงินมาแต่ไม่กล้าบอกอะให้อะทำนองนั้นเพราะมันดูพูดยากมากยากจริงๆแค่บอกว่าไม่ให้เงินทนายตั้มเป็นชั่วโมงยังพูดออกมาไม่ได้คนเราจะคบหากันมันต้องชัดเจนต้องจริงใจก่อนอันดับแรกเป็นเราถ้าคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเราโดนคนทางเราหรือ FC ของเราเข้าใจผิดแม้แต่น้อยในทางไม่ดีเราจะรีบปกป้องและเคลียร์ความจริงให้กระจ่างโดยเร็วที่สุดไม่รีรอเพราะนี่เป็นการแสดงความจริงใจ โดยไม่ต้องใช้เงินทองใดๆใช้ใจใช้ความรู้สึกได้เลยคุณว่ามันคุ้มค่ากับความเหนื่อยความเสียสละของเราไหมในฐานะหลังบ้านทนายตั้มขอออกมาปกป้องสามีนะคะเราไม่เคยได้เงินจากคดีลุงพลและดิฉันไม่เคยยุ่งวุ่นวายในโลกโซเชียลนี้เป็นข้อความแรกข้อความเดียวจากหลังบ้านทนายตั้มและบอกตรงนี้เลยนะคะว่าไม่เคยมีนามแฝงเป็นใครทั้งสิ้นค่ะอย่าเลอะเทอะดิฉันกล้าพอที่จะพูดความจริงทั้งหมดอย่างเช่นวันนี้ไม่มีมาพูดวกวนปล่อยให้คนคิดไปเองปล่อยให้พูดกันไปมั่วๆจนเรื่องราวมันบานปลายขนาดนี้แฮชแท็กบางงานทำก็ได้ทั้งเงินทั้งใจแฮชแท็กบางงานทำไปเสียทั้งเงินเสียทั้งใจจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ